สวัสดีค่ะ วันนี้ยายต้อยนะคะ ไปตลาดมา ซื้อผักกระเฉด ผักกระเฉดจะมาผัดผักบุ้งไฟแดงพี่น้อง งามงามซื้อหมดนี่สิบบาทเนี่ยยายต้อยเลือกเอาแต่ใบอ่อนๆเนี่ยเห็นไหม แต่อ่อนๆทั้งนั้นเลย ก็จะมาผัดแล้วก็มาว่าจะมาทำน้ำพริกกะปิ ไปซื้อมามะนาวไร้เม็ดพี่น้อง อืม ผักในครัวเรือนเรา กระชายขิงล้างแล้วใส่ตู้เย็นไว้แล้ว อืม ทีนี้ก็ไปซื้อนี่มาไว้ผัด กินกับหลานว่าจะตำน้ำพริกกะปิ อันนี้ชะอม แช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้ก็กลัวมันจะจะเน่าเนาะ อืม นี่แหละ จักจะทำอะไรกิน เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าจะทำผัดพริกแกงถั่วให้หลาน ซื้อถั่วมา ยี่สิบบาท เรามาดูกันว่ายายต้อยจะทำผัดพริกแกงถั่วใส่อะไรบ้างนะคะ อ่าไปไปดูกัน ทุกสิ่งทุกอย่างของยายต้อยสิเฮ็ดแบบคือจั่งเฮาเฮ็ดกินอยู่บ้านค่ะ บ่ได้เฮ็ดแบบนำเสนอขายเด้อค่ะเด้อผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดนำเสนอขายก็ ก็บ่ว่ากันจ้ากระเทียมเอ้าเขาสิว่าเอ้ายายนี่มึงคือเฮ็ดบ้านคักแท้นี่ล่ะค่ะชีวิตชีวิตของคน ดำเนินการกินจั่งซี้ล่ะค่ะ เฮ็ดอยู่บ้านเฮากินอยู่บ้านเฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ตามถนัดของแต่ละคนค่ะ นะ เสียงกระทะดังไปแปดบ้าน ยายต้อยเน้นแบบเฮ็ดกินได้อค่ะพี่น้อง ไม่ได้เน้นแบบเฮ็ดขายได้อพี่น้องเด้อ สิมาว่าเอ้ยยายนี่คืออันนั้นบ่ครบคืออันนี้บ่ครบ ของอยู่บ้านมีหยังก็เฮ็ดอันนั้น กินอันนั้น บ่แม่นว่าสิมาเฮ็ดให้มันแบบ ครบสูตรก็ยังว่าเน้นว่ากินแบบบ้านๆ เอลงไป อ่อนไฟจักหน่อย เหยาะน้ำจักหน่อย ควนปุ๊บ โอ้ยควนไปถือรถเขาเขาสิหายซะแล้วเนาะ เครื่องปรุงบ่ต้องมีหยังค่ะ ของในครัวเฮือนเฮา ผงชูรสใส่ไปโลดค่ะความแซ่บ แต่ว่าเออเป็นหยังคือใส่หน่อยผู้ใดบ่มักใส่ก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าอันนี้ยายต้อยสิใส่เกลือค่ะ เน้นเกลือ มาตักเอาข้าวให้ลูก ผัดพริกแกงถั่วให้หลาน อันผัดพริกแกงถั่วนี่ต้องหวานค่ะพี่น้อง หวานเค็มสามรสค่ะ นี่แล้วล่ะค่ะนี่ ผู้ใดมัก กระส่ายก็เอามาโปะใส่ผู้ใดมักพริก พริกไอ้สดก็เอามาใส่ เน้นแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วจ้า แม่ต้อยหูอยู่ว่ามันต้องแซ่บบื้อ เรียบร้อย จะมาเอ้าเจ้าคือเติมมานั่นเจ้าคือเติมมานี่ เติมจนกว่าเฮาสิพอใจ ของบ้านๆทำกินแบบจนกว่าเราจะพอใจค่ะพี่น้อง ลาไฟลง ยังไงพี่น้อง แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะของบ้านๆเรา หลานไปตักเอานะคะ ตักเอาข้าวชอบน้อยก็ตักเอา นี่ละแซ่บหลาย บางเทื่อเฮาเห็นหน้าตาดีมันก็บ่แซ่บเสมอไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ อาหารแบบบ้านๆเรา ครัวหลังบ้านเฮานี่ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ อันนี้ยายต้อยก็สิมา ตำน้ำพริกกะปิเนาะพี่น้อง เอาไว้ ตำไว้เฮ็ด หยังมาติ ตำไว้ถ้ากินเฮาเนี่ยล่ะ ตำก็ตำแบบ สะดวกสบายเฮาเนี่ยล่ะ เข้านาเจ้าของแล้ววันนี้บักพริก ยายต้อยไปเก็บบักเขือ เขืออยู่หลังบ้านมา ได้อยู่ หกเจ็ดหน่วย แล้วที่เหลือก็เอาไว้ให้มันเกิดอีก เอาไว้ให้มันลงซะก่อน ยายต้อยบ่กินเผ็ดจ้ะ สูตร สูตร สูตรเจ้าของน้ำพริกกะปินี่ ตำซื่อๆ ตำไว้ในครัวเรือนเฮาเนี่ยค่ะ ใส่หยังตำกะปิก็ต้องมีกะปิเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่ามีปลาแดกเนาะ มีกะปิพอติดนี่ล่ะ มันย่างหน่อย พอติดติดก็สร้างหัวมันเถาะพอได้วิญญาณมัน เดี๋ยวค่อยไปซื้อมาใหม่ ยายต้อยก็สิบ่ใส่หยังดอก ใส่อันนี้ล่ะ ผู้ใดก็ขาดบ่ได้ดอกแต่ละบ้าน ใส่หยังวะติ ใส่น้ำตาล ตำกะปิมันต้องมีสามรสตัวพี่น้อง ย้อนน้ำปลานิดนึง บ่ได้มาโฆษณาให้ผู้ใดเด้อ แต่ว่าของกินอยู่บ้านเด้อน้ำปลาพี่น้องเด้อ ตำแค่นี้ล่ะ เสร็จแล้วนี่ นี่สิเอาน้ำร้อนเหยาะใส่ จักหน่อยนึง ทำพิถีพิถันหลายมันบ่แซ่บ ตำพิถีพิถันหลายมันบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกกะปิ ยายต้อยกำลังเตรียมของค่ะ มาดูเด้อยายต้อยผัดแบบทุกอย่างจะผัดแบบบ้านๆบ่มีสเต็ปสไตล์อิหยังค่ะ ผัดแบบบ้านเราที่กินนี่แหละค่ะ สูตรสูตรแบบครัวเรือนเฮาเด้อพี่น้อง บ่ได้มีอิหยังพิเศษมากมาย ผัดให้มันแซ่บนะคะ ผัดให้มันถูกใจเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องมาว่าเออแบบว่านี่นะ เนี่ยหมูชิ้นเนี่ย เพราะว่าอยู่บ้านสิสิมักแต่วิญญาณหมูเนาะค่ะพี่น้อง สิบ่มักแบบหมูหลาย อ่า นี่นะคะขั้นตอนในการเตรียม บ่มีหยังมากมายค่ะพี่น้อง ใบอันอันนี้ก็บ่ใส่เพราะว่าหลานบ่กินค่ะ เป็นสูตรเป็นสูตรบ้านๆเฮานี่แหมค่ะพี่น้อง เต็มสูตรหลายมันก็บ่แซ่บนะพี่น้องเนาะ พริก พริกก็ใส่พริกแกงเฮาอย่างเดียวบ่ต้องใส่พริกสด เพราะว่าหลานกินเผ็ดบ่ได้เลยผัดแบบผัดแบบที่อยู่บ้านที่ให้ลูกให้หลานเราได้กิน บ่แม่นแบบผัดที่เอาไป ไปขายให้หน้าตาสวยงามเด้อค่ะพี่น้อง ผัดแบบกินเรานี่แหละ เน้นกินค่ะบ่แม่นเน้นขายค่ะ เน้นการทำกินของเราแบบบ้านๆนี่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ใบมะกรูดก็เอาใส่น้ำเลยค่ะ พิถีพิถันหลายมัน มันบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งยายต้อยดูล่ะบัดนี้ อันนี้อีหยัง ผัด พริกพริกแกงก็ใส่ก็ใส่นิดเดียวเพราะเป็นวิญญาณ เอาก็สิมาหั่นหมู หมูนี่สิเอาเป็นแบบหมูสับดอกแต่นี่ก็กินบ่หมดอยู่ ยายว่ายายสิตำน้ำพริกกะปิพร้อม ผัดแบบง่ายๆซอยแบบง่ายๆ โอ้ย มีดก็ได้หนังหมูหยาบ มันคนหยาบบุ นี่เด้อค่ะมีมีแค่นี้แหละค่ะอุปกรณ์เฮา